จุดนี้ก็จะแออัดนิดนึงนะคะ เพราะเป็นจุดที่ลูกหลานที่มาหาปู่กับย่า ขอพรขอโชคขอลาภ
เธอเอามือเธอออก
ก็จะมาแวะดูกันตรงนี้เป็นส่วนมากค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะคะ ว่า ใคร จะได้
เจ็ดหายอี
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่ได้มาสักการะปู่กับย่า ก็ ล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดความสุข สงบใจ เกิดความปิติ โดยส่วนตัวแล้วตั้งแต่ ก้าวเข้ามา ก็รู้สึก ถึงความปิติใจ น้ำตาไหล ดีใจมากที่มีโอกาสได้มาค่ะ